สวัสดีครับผม สวัสดี ทุกคนที่เขามารับชมครับ มื้อนี้อยู่กับแฮมเบาๆครับ พอดีพาไอ้นุกเกอร์มาไถให้ครับ มาไถนาเพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นสิปลูกข้าวครับดำนา มื้อนี้ก็ได้ก๋วยจั๊บครับผม ก๋วยจั๊บโอ้ยก๋วยจั๊บแซ่บๆครับ มากับพี่นุกเกอร์ channel ครับมื้อนี้ มาเบิ่งครับว่าเพิ่นสิไถให้ได้จักไร่มื้อนี้ แต่ว่านี่หน้าเพิ่นติดน้ำครับ สูบน้ำใช่เลยครับฝนบ่ตก เย็นดี โอ้ ข้าวเขียวนี่งาม หอมข้าวห้วนห้วนเนี่ย น้ำไหลบ่วะ ไปจิพามากินก็กินข้าวปลาครับมื้อนี้กินข้าวปลาแต่ว่าอาหาร ในบ้านเอาออกมากินครับ มาเป็นกำลังใจให้ไอ้นุกเกอร์ไทยให้ ไอ้นุกเกอร์เราจะเป็นเกษตรกร สิโชว์การไถให้เห็นบ่มื้อนี้
แม่น
ได้พอคืบปะล่ะ
ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะของเจ้าของ
มัน นี่ มันจะเก็บไม้น้ำนี่นะครับ ได้การอยู่ไม้ก็ดังไฟ
ได้ง่ายอยู่
สำมะโนครัวเฮา
เอาสาดอยู่บ่
จัดการทำความสะอาดครับ มันจะดังไฟนั่งกินกันหมดนี่แหละ ใส่คือว่าไปเอาศาสตร์
สาดเอาไว้หั่นล่ะ
ฮะ
อันนี้เอาไว้ให้เจ้านั่งรถ
บ่
เอาตัด
หาตัดใบไม้มานั่งก็ได้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาแนวมาอันนี้ก่อน เคียงครับ ป๊าด มันจะเผาก๋วยจั๊บบ่หรือไงเขาก็เก็บใหญ่แต่ว่า กินอยู่บ้านมันกินง่ายเกินไปครับ
นี่แหละกินอยู่ไสก็ได้
มันกินยากๆยังสิแซ่บ เนี่ยได้กินยากๆมันสิแซ่บเด้อครับ เนี่ยได้กินง่ายๆมันสิบ่แซ่บ ติดบ่ล่ะ
จูดไหม ได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำ
ต้มก๋วยจั๊บ สามห่อไปเลย ไข่อีกสองผักบุ้งลงไป
กดปิดจั่งใด
ฟังผมมันกับโลกาครับ เดี๋ยวเขากินเขาแล้วเขาก็จะไปเฮ็ดซอยมันครับ วงเล็บพี่นุกเกอร์ครับ <laughs> ไม่กำลังใจเพิ่นมื้อนี้ ก๋วยจับก๋วยจับข่อยได้เข้าไปและแล่นดีไอ้แล่นไถเลยเด้อ
หน่วยใส่เกียร์สามครับ <laughs> ว่าว่ามีสองเกียร์นึงไม่ได้
เออ บ่ มันมีสองเกียร์บ่
เกียร์เดียวกับว่าจักคันนี่มันเก่าเกียร์มา
อืม เอาน้ำมาใส่ไอ้ห้อง ใส่น้ำแบบ
ใส่เต็มเล่นบ่
ใส่เต็มเลยแล้วหลายหัวอยู่ สิมีขี้ดินจักหน่อยแล้วยังแซ่บ
มีบ่
นี่ <laughs>
ระวังความ
รอน้ำเดือดครับ นี่ครับเส้น นี่สองห่อครับ นี่ สองห่อได้ครับนี่ สองคนก็เป็นหนุกครับยานสามห่อยานบ่เบิดครับเอามาสามห่อเดี๋ยวบ่เบิด เอาไว้ให้พ่อกับแม่ไปกินครับมัน ได้บรรยากาศครับ กินแล้วก็ไปใส่แห้งครับเบือนดอก
เอาแคลอรี่เข้าพอ
ใกล้ได้กินแล้วครับใกล้ได้กินแล้ว ก๋วยจั๊บอุบลครับแบบซองครับ น้ำซุปนัวเส้นนุ่มแซ่บอีหลีครับ รสต้มต้นตำรับ สั่งได้ครับผมแซ่บครับ สุดท้ายครับปรุงครับ มักหวานก็ใส่น้ำตาลครับใส่น้ำตาลลงไป มักเผ็ดก็ใส่พริกครับ พริกลงไป เขาจะแถมมาให้แล้วครับพริก กับหอมเจียวครับ นี่ สุดยอดครับเป็นอันเสร็จสิ้นครับ กินได้ ปรุงแล้วครับ หอมเจียวยังบ่สะใจครับ กระเทียมเจียวของยายสาเจียวอีก ทุกสิ่งทุกอย่างแซ่บครับหอมเจียวเทียมเจียวลงไปเนี่ยหอม ของยายสา ของยายสาแซ่บทุกอย่างครับ โฆษณาจักหน่อย จิ้มก็แซ่บครับ ปลาแดกก็แซ่บ บ่ย่องเลยครับนี่ มาครับบัดนี้กินกันเลย เริ่มได้ครับเริ่มได้เย็นไปไอ้
อืม
สองถุงนี่นี่เต็มหม้อเลยครับ เอาถุงปะในห้องปะ
แต่ว่าได้กันแล้วเผ็ดสะใจอยู่ น่าจะขวางนี่ก็ ดีอย่างนึงครับ มีเวลานอนเว้น
โอ้ลมไหม
ได้กันอยู่
อันเพิ่นบ่ผูกงัวไว้นั่นสิ นอนเสียบอยู่กิน
อืม มื้ออื่นก็คือสิเอางัวเข้าบ้านล่ะ
แล้วบ่ ทำแล้วมันมาเนี่ย
ทำแล้วแล้ว เหลืออีกทุ่งหนึ่ง
อืมอ่า
ฮ้อน
โอ้ เอาผิดล็อก
อืม
นี่กันโอ้ลืมหมูเนาะ ลืมหมูมาใส่
ปั่นก่อนใส่หน่อย
ลืมเป่าคำงานเนี่ย อืม เนี่ย
เป็นไงเพิ่นกำลังขาดให้อยู่ครับ ข้างบนกัน สูบน้ำไปถึงก็สิดำอีกครับแต่คันบ่ถึงก็สิเป็น ปลูกมัน
มองนี่บ่น้ำท่วม น้ำไม่ใช่
พันศาสตร์
อันเดียวกันมัน
แม่น
ไหลแบบว่ามันไหลแยกออกมาบ่แล้วก็มาสุดอยู่นี่บ่
แม่น บ่สุดเด้
ไปไทยรอด
พู้น โอ้ไก่ พู้นสุดแล้วแล้วอั่นนาเจ้า ออกไปฮอดนาเราพู้นแหล้วนี่ ออกไปฮอดพันศาสตร์เขื่อนลำปาวครับ คันน้ำท่วมนี่บ่ต้องห่วงครับผม ปีที่แล้วได้กินข้าวประมาณสองไร่ น้ำท่วม
ก็แสดงว่าปีนี้บ่มี ฝนบ่ตกก็แสดงว่าสูบน้ำใส่กับเขางามคือเก่าเนาะอยู่นี่
งามหม้องนี้ข้าวงามครับ กินน้ำแต่ว่าอั่นผิดอย่างเดียวคันน้ำฝนตกคักนี่ท่วม ปีเว้นปีเนาะได้กินข้าว
มรดกตกทอดบ่อยู่นี่
ครับ บ่มีคนเฮ็ดก็มาเฮ็ดครับ เพราะว่าน้าเพิ่นก็ ไป ทำงาน เราบ่เฮ็ดเราก็บ่ได้กินข้าวครับ ซื้อกินก็บ่มีเงิน
อ่า รู้สึกว่าทั้งล่างสิฮ้อนว่ะ
ร้อนร้อน
อืม ไอ้นุกใส่กางเกงให้หลานก็เป็นครับ มีหลานหน่อยครับได้ผู้สาว สาวบ่ใส่ส่ง ก๋วยจั๊บเขาก็เอาใส่ตะกร้าไปให้น้องกินครับ ใส่ส่งให้หลานพร้อมอะ บรรยากาศดีๆครับเป็นโพนครับอยู่นี่ เป็นโพน
เอองัวมาปล่อยไว้ก็เลยมีขี้งัวมา
มีขี้งัวครับ นี่คือกามันตัด เพิ่นก็ไปดำอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวเราจะพายลูกเกอร์ไปไถให้ครับบัดนี้แปลงร่างแล้ว
เอาเนี่ยอยู่เด้
นี่เอาเนี่ยอยู่ดี
<laughs> เมื่อยกับเศร้าครับหน้าเจ้าของว่าได้กดดัน
อยู่ปออะไรคะ อยู่ปอยังแล้ว
เรียนบัตร
เรียนวัดโอ้ผู้ใหญ่แต่ว่า โอ้นอนนาพร้อมมีอูพร้อม แต่เย็นเว้ย
เดี๋ยวนี้คันเราบ่ปล่อยงัวไปนี่งัวไปนี่ให้ได้กัน
เนาะ
เพิ่นเรียกถึงงัวโดยเฉพาะเด้นี่บ่ได้
โอ้ยมันข่อยมีหน้าข่อยไม่แล้วเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูนี่เนาะ อากาศดีๆครับ ไป นี่ครับ นี่คือยานพาหนะของพี่นุกเกอร์ครับ <laughs> ที่เพิ่นสิใส่ นี่ครับ ก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่ครับ วันดินเพิ่น เอามาถ้าเบิ่งครับว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใด ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดนะวิถีเกษตรกรของพี่นุกเกอร์ channel ครับรอชมครับ นี่คือโฮมที่เฮาพักครับ มาลำท่านลำอยู่ ก็จะได้ลำครับ หาพวกหัวหน่อยสั่นที่ฮ้อน
ขึ้นมาเนาะ
อากาศดีๆครับ
ให้เราขับให้เราขับขวางอยู่ก่อน
<laughs>
โอ้ ในการนี้พี่น้องแดดกัน ไม่แดงบ่ค่อยมีแห้งครับ ไถยาก เพราะว่า เพิ่นเอารถไถมาไถครับ ก้อนดินมันใหญ่
เป็นไงแล้ววะ
บ่แล้วหรอกครับผมมันมันเป็น ทั้งหญ้าทั้งตออ้อยรถรถไอ้มันต้องเอารถไถมาไถแล้วล่ะครับมันเพราะว่าไอ้มัน
ค่อยเลี้ยงแห้งบ่พอเนาะ
แรงบ่พอมันรุ่นเก่าแล้วมันเดินบ่ได้มันไถยาก
ตั้งเป็นต่ออ้อยต่ออ้อยจักจักต่อซองวะ
ตออ้อยมีฮอดตออ้อยเก่าครับเขาเจ้าไถอ้อยออก
อืม
มันก็เลยไถบ่ค่อยก็สิเอารถไถมาไถ สิดำนาให้มันแล้วสองไร่นี่ก็เอารถไถ
จะได้บ่รู้ครับเดี๋ยวมื้อนี้เราเอาไปส่ำนี้ก่อนครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์พร้อมกับช่องนุกเกอร์ channel บ้างครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปให้ลงให้เบิ่ง แต่ว่าบ่รู้มื้อใด
ครับผม เรื่อย
ครับผมบ๊ายบายครับ